สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ใบเตยพูดครั้งแรก ใบเตย อาร์สยาม พูดความรู้สึกครั้งแรก หลังศาลยกฟ้องคดี Forex ทรี ดี ใบเตย อาร์สยาม ได้ออกมาแถลงล่าสุด หลังศาลตัดสินยกฟ้องคดี Forex ทรี ดี วันนี้ ยี่สิบ มีนาคม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลอาญา วันนี้ ยี่สิบ มีนาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลอาญารัชดา นางสาวสุธีวรรณหรือใบเตย พร้อมนายอมรกุศลทนายความ ให้สัมภาษณ์หลังศาลตัดสินยกฟ้องคดี Forex ทรี ดี โดยศาลมีคำสั่งยกฟ้อง กรณีที่นางพิกุล บำนิน และนายประสิทธิชัย วิวัฒน์ เป็นโจทก์ฟ้อง เก้า ผู้ต้องหาประกอบด้วย หนึ่ง บริษัท อาร์ เอ็ม เอส Familia จำกัด สอง นายอภิรักษ์โกธิ สาม นายกิติเชษฐ์ หรือสรายุทธชัยเดช สี่ บริษัท มิติเพ จำกัด ห้า นายสิทธนาม โพเงิน หก นายสุพิญโย มีสมปราด เจ็ด นายนิโก โวอุดา แปด นายพัฒนพล มินทขิน และ เก้า นางสาวสุธีวรรณ กุญชร หรือใบเตย ในข้อหาความผิดฐานผิดสัญญาผู้ไม่มีชื่อ และความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน จากกรณี Forex ทรี ดี โดยศาลให้เหตุผลว่าไม่มีพยานหลักฐานเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงถึง มีเพียงภาพถ่ายใบเดียว ส่วนคดีแพ่งศาลตัดสินจำเลยที่ หนึ่ง สอง สี่ ร่วมกันชำระเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดหกศูนย์ บาท พร้อมดอกเบี้ยผิดนัดในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของเงินต้นดังกล่าว นับถัดจากวันที่ฟ้อง ฟ้องวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสาม ไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน หกสี่ หลังจากนั้นให้คิดดอกเบี้ยผิดนัดอัตราร้อยละ ห้า ต่อปี ไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ทั้งสอง กับให้ร่วมกันใช้ค่าลิทธธรรมเนียมแทนโจทก์ทั้งสอง โดยกำหนดค่าทนายความ หนึ่งหมื่น บาท ด้านทนายความกล่าวว่า คดีในวันนี้เป็นคดีที่ผู้เสียหายอื่น ยื่นฟ้องดำเนินคดีส่วนบุคคล ซึ่งเป็นคนละสำนวนกับคดีที่อัยการยื่นฟ้อง โดยเป็นพยานหลักฐานชุดเดียวกัน ซึ่งทางทนายจะนำหลักฐานดังกล่าวที่ศาลยกฟ้องในวันนี้ไปใช้ในสำนวนหลักของ ดี เอส ไอ ที่ศาลนัดสืบพยานเดือนกรกฎาคม หลังจากนี้ทีมทนายจะพยายามยื่นขอประกันตัว ดีเจแมนให้ได้ ส่วนการยื่นอุทธรณ์เป็นสิทธิ์ของโจทก์ที่ยื่นฟ้องได้ ไม่ขอก้าวล่วงในประเด็นนี้ ส่วนการยื่นขอความเป็นธรรม เรื่องการชดใช้เงินเยียวยา อยู่ระหว่างการปรึกษาครอบครัวและทีมทนาย ขณะที่ใบเตยระบุขอบคุณศาลที่ให้ความเป็นธรรม และตัดสินว่าตนบริสุทธิ์ และขอบคุณที่ยังมีตราชั่งความยุติธรรมก่อนหน้านี้ไม่เคยออกมาพูดที่ไหนมาก่อน เพื่อรอคำตัดสินในวันนี้และขอบคุณผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงที่ยังให้โอกาสตนเอง โดยหลังจากนี้จะตั้งใจกลับไปทำงานเต็มที่และเลี้ยงดูลูกให้ดี เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าได้เจอดีเจแมนหรือไม่ ใบเตยกล่าวว่าดีเจแมนรู้คำตัดสินศาลในวันนี้แล้ว ซึ่งมีความดีใจเป็นอย่างมาก และได้มีการพูดคุยพร้อมฝากความคิดถึงไปยังลูกอีกด้วย ด้านแม่ดีเจแมนเปิดเผยว่าตนขอบคุณศาลที่ให้ความยุติธรรม เพราะที่ผ่านมาลูกถูกตัดสินในโลกโซเชียลว่าทำผิด ซึ่งตนไปเยี่ยมลูกเกือบทุกครั้ง โดยดีเจแมนยังคงมีกำลังใจที่ดีในการต่อสู้คดีต่อไป ทั้งนี้ระหว่างการให้สัมภาษณ์ปรากฏว่า รถควบคุมผู้ต้องขังของเรือนจำได้ขับผ่าน โดยมีเสียงตะโกนเรียกใบเตยหลายครั้ง จากนั้นใบเตยได้ยกมือโบก พร้อมมีสีหน้ายิ้มแย้ม ซึ่งจากการสอบถามทราบว่าเป็นเสียงของดีเจแมน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ